เดี๋ยวค่อยตัดเอาวิดีโออะ ไหนไม่จะพิ้วแล้วนะ ไม่พิ้ว อุ้ยตาย
โอ้ตายเลย
ตายแล้ว
โอ้โหโดนยิงตายเลย เนี่ย
เอาเอาเอาฟื้นแล้วฟื้นแล้วเอาอีกทีนึง
เอาเฟือแล้วเอายิงใหม่ยิงใหม่
พิ้ว
เออ ตายคาที่เลยโอ้โหชักด้วย
ชักเป็นหนังอินเดียเลย
ไหนยิงใหม่อีกรอบสิ เออ อ่าลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วไปแล้ว
อ่ะอ่ะ รอบนี้เอาใหม่นะพิ้วเอาเอาเอาด้านมือ
เอาเอาเอาไปตายที่นู้น
แล้วอย่ากัดมือแม่เลยเดี๋ยวมันไม่เนียนแน่อย่ากัดมือแม่
เออ
เร็ว
Peemai เดินหาอะไรหานี้อยู่เหรอใช่ไหมเอาไปนู่น ขึ้นไปนู่นเลยนี่ ทำอะไร มาตามกระปุกนี้ทำไมเนี่ยฮะ
นี่มามาอยู่แม่นี้
นี่ เอาเอาเอา
มาขึ้นมา เร็วเอามานี่หนึ่งเม็ด
ให้บอกข้อดีของการเลี้ยงนกเหรอ เอาไปสัก ห้า ข้อแล้วกันนะ ข้อแรกเลยนะ ช่วยให้เงินในบัญชีไม่โดนแฮ็ก อันนี้เนี่ยเป็นความลับของคนเลี้ยงนกเลยนะ อีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะมาหลอกเอาเงินจากคนเลี้ยงนกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเงินในบัญชีมันไม่มีให้โอนออก ก็มันเอาไปซื้อนกใหม่ ซื้ออาหาร ซื้อวิตามินของเล่น เดือนเดือนนึงนะมันหมดกับนกไปขนาดเนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนมาเหลือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่ได้แดกเงินแน่นอน ข้อดีข้อที่สองมือกับแขนเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ประจำตัว
ยิงแล้วไม่ใช่ยิงแล้ว
พร้อม action
หนึ่งสองสามปิ้ว
เออ ตายชักตาย
แม่เก็บปืนแล้วเอาลุกลุกแม่เก็บปืนแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออแม่เก็บปืนแล้วแม่เอาปืนมาใหม่ถ้าแม่เอาปืนมาใหม่ทำไงแม่เอาปืนมาใหม่อีก
เลย
แม่เอาปืนมาใหม่อีกเดี๋ยวสิยิงไม่ถูกปุ้ง
เออ ตายเลยดอกเดียว <laughs> ปืนแล้ว เอายิงใหม่ยิงใหม่ยิงใหม่
เอาอีกไหม
เฮ้ยไปแล้ววิ่งไปดิ Peemai มานี่วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป เฮ้ยปีเสียงรถสตาร์ทที Peemai หลุดไปนู่นเลย
อ่ะแม่เตรียมปืนแล้วเตรียมปืนยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วพุ่งเอาไม่ตายไม่ตาย ยิงตรงไหนดี พุ่งเอา เออเอาตายช้าไปนิดนึง
โอ้โหกว่าจะตายยิงใหม่ที่ยิงใหม่ได้ซ้ำหน่อยเลยซ้ำหน่อย
ซ้ำหน่อยสิซ้ำหน่อยสิซ้ำหน่อยสิพุ่
เออ
งติดขาครับนี่ติดขา
อ๋อยังไม่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ติดขา